สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อกันนะครับ ครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ได้ทำตามสัญญานะครับ ไปหาพระสมเด็จสวยๆเก่าๆนะครับ มาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบพระสมเด็จกันนะครับ ครับสวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าท่านใหม่ หรือท่านที่กำลังรับชมกันอยู่ด้วยนะครับ ครับสนใจนะครับติดต่อเบอร์ 0805122332 นะครับ หรือจะสแกน QR code นะครับ นี่นะครับแคปได้เลยนะพี่นะ ครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านแน่นอนนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่นะครับ ครับ สวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ ประเดิมกันแบบสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นแร่ตะไบทองนะพี่นะ ดูเนื้อหามวลสารกันหน่อยนะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สีทองทองนะครับ เนื้อพระเก่าๆเลยนะพี่ ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะพี่ ดูด้านหลังหน่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สีทองทองนี่คือแร่ตะไบทองนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ ผสมกันอยู่นะครับ ครับ องค์แรกนะครับ800 บาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ800 บาท ต่อมานะครับ รายการที่สองนะครับ องค์นี้เป็นแร่ตะไบทองเหมือนกันนะครับ ได้มาจากพระชุดเดียวกันนะพี่องค์นี้นะครับ ครับ ดูเนื้อหามวลสารกันหน่อยนะครับเผื่อองค์แรกไม่ถูกใจองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ เก่าๆแบบนี้นะครับ ดูรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี้แหละครับ รายการที่สองนะครับ800 บาทนะครับ นี่นะครับ ครับต่อมานะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพี่ นี่นะครับ นี่ไม่แน่ใจนะพี่ด้านหลังปั๊มวัดโฆสิตารามหรือไงเนี่ยแหละครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับแต่เนื้อเก่ามากเลยนะพี่องค์นี้นะครับ ดูกัน ชัดๆเลยนะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับหายากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ800 บาทนะครับรายการที่3นะครับ3องค์ 2,000 นะพี่เรายังยืนยันโปรโมชั่นนี้กับร้านเราอยู่นะครับ3องค์ 2,000 นะครับราคานี้ราคาแบ่งปันนะครับไม่แพงเลยนะพี่นะครับ
แต่หนูโตอยู่ป.1
ราคาจับต้องได้นะครับ เช่าไปศึกษาเช่าไปบูชาก็ว่ากันไปนะครับอันนี้รายการที่4นะครับ เห็นชัดไหมครับ ภาพไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ดูด้านข้างหน่อยนะครับ องค์นี้นี่สวยเลยนะพี่ จัดว่าสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ โอ้สวยเลยนะพี่ นี่เป็นแบบเนื้อสมเด็จยุคต้นๆเลยนะครับ เนื้อจะแบบแก่งนะครับแข็งแกร่งนะครับ นี่นะครับเม็ดมวลสารเม็ดใหญ่ๆนะพี่ นี่นะครับ สมเด็จโตปลุกเสกเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นสมเด็จยุคต้นนะครับองค์นี้นะครับ ครับ800 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ครับต่อมานะครับรายการที่5นะพี่ เป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับ เป็นไงครับเก่านะครับองค์นี้นะครับ แล้วนะครับ บอกแล้วนะครับว่าผมจะเอาหาแต่พระเก่าๆสวยๆมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนะครับ สัญญาต้องเป็นสัญญานะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ สมเด็จหลวงปู่เผือกนะพี่ดูเนื้อกันหน่อยนะครับ แจ่มไหมครับแจ่มไหมครับ ดูได้เลยนะครับ ดูด้านหลังหน่อยนะพี่นะ ดูเลยนะครับ ครับรายการที่5 800 บาทครับ ต่อมาครับรายการที่6นะครับ นี่นะครับ โอ้ปิดทองนะครับลงรักดำนะพี่ อาจจะมีพระ EP เก่ามาแจมด้วยนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนพลาด EP ที่แล้วไปแล้วมารับชม EP นี้นะครับ ถ้าสวยถูกใจยังไงก็จัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เผื่อบางที พี่ๆ FC พลาดไปนะครับ
พังหมด
นี่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่ทองอลามเลยนะครับ
พังเหรอ
ด้านหน้าด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ3องค์ 2,000 นะครับราคาเป็นกันเองมากเลยนะครับราคาจับต้องได้นะครับ ครับหากพี่ๆสนใจนะติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ 0805122332 นะครับหรือจะสแกน QR Code นะพี่ แคปได้เลยนะครับเปิดมาแคปแล้วนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านแน่นอนนะครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับรายการที่7นะครับ โอ้โหองค์นี้ สวยเลยนะพี่ถือว่าสวยได้เลยนะครับจัดว่าสวยจัดว่าเด็ดเลยนะพี่องค์นี้นะครับ เกตเส้นซุ้มนะพี่นะองค์นี้นะพี่นะ นะครับโยซุ้มโยมาทางนี้เลยนะพี่นี่นะครับเป็นกอไก่เลยนะครับเนี่ยตรงขึ้นมาแล้วก็หักนี่นะครับหักอีกนะครับ
เตียต่อไปเลยแหละ
พื้นด้านหลังนะพี่นะ ฝั่งขวาของพระนะครับ นี่นะครับเหลือพื้นที่มากกว่าทางนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับเส้นซุ้มนะพี่นะ อกนูนๆเลยนะพี่เส้นฐานคมๆเลยนะครับองค์นี้นะ ไม่ชัดยังไงขอ รูปภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ มาดูเนื้อกันหน่อยนะครับ เนื้อแบบนี้นี่หนึกนุ่มเลยนะพี่นะ
พอแล้ว
หนึกนุ่มเลยนะครับคราบกุอะไรยังอยู่เลยนะครับ
ไม่เสร็จแล้ว
นี่นะครับด้านหลังนะครับ
เหนื่อยเหลือเกิน ตำน้ำพริกเนี่ย
ต้องจัดแล้วล่ะพี่นะครับองค์นี้นะครับใครไวใครได้800 บาทนะครับ ต่อมารายการที่8นะครับ ดูช้าๆชัดๆเลยนะครับ ดูกันไปเลยนะครับ เป็นไงครับ เก่าไหมพี่ เอาเก่าแบบนี้นะครับ ไม่สวยเราไม่เอามาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับ หากพวกพี่ๆนะครับชื่นชอบพระสมเด็จรักพระสมเด็จนะครับ กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับ ช่องเราจะนำแต่พระสมเด็จเก่าๆสวยๆนะครับมาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับ ครับรายการนี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับ รายการที่8นะ ต่อมารายการที่9นะครับ โอ้เก่ากึกมาเลยนะครับองค์นี้นะครับมาดูเนื้อเลยนะครับองค์นี้นะครับ
ทำน้ำจิ้มเยอะมาก
ใครไวใครได้นะพี่นะ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะพี่องค์นี้นะครับ ครับ800 บาทครับ
มะนาวไม่พออารมณ์อยู่ไหน
ประมาณรายการที่10นะพี่ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะพี่ ถ้าชอบถูกใจนะครับ อันนี้รายการที่10นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะองค์นี้นะ เก่ามากเลยนะพี่นะคราบอะไรยังอยู่เลยนะครับ ครับรายการนี้800 บาทนะครับ รายการที่10ต่อมานะครับรายการที่11นะครับ
ไหนมะนาวเปียก
นี่ต้องดูกันช้าๆเลยนะพี่นะขออนุญาตช้าๆเลยนะครับ ดูเส้นซุ้มนะพี่นะนี่นะครับเส้นซุ้มคมๆเลยนะครับ ครับมาดูเส้นฐานนะครับ นี่นะครับ คมไม่คมดูเอานะครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับ นี่นะครับ ร่องนะครับร่องด้านซ้ายนะครับจะสูงกว่าร่องด้านขวานะพี่นะองค์นี้นะครับ นี่นะครับดูสูงนี้เลยนะครับ เห็นกันไหมครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่พื้นที่ฝั่งขวาเยอะเหลือกว่าด้านซ้ายนะครับองค์นี้นะครับ ดูเนื้อกันหน่อยนะครับ สุดยอดไหมพี่ ดูเอาเลยนะครับดูเอาเลยนะครับ นี่นะครับ ใครไวใครได้นะใครไวใครได้นะ ครับรายการนี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับรายการที่11นะครับ ครับต่อมานะครับปิดท้ายนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนะพี่ นี่ก็เก่าเลยนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับราคาจับต้องได้ราคาแบ่งปันในช่อง เราเท่านั้นนะครับช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อนะครับ องค์ละ800 บาทนะครับ3องค์ 2,000 นะครับ ราคานี้เป็นกันเองมากเลยนะพี่นะ ดูกันไปนะครับ รายการที่12นะครับ800 บาทนะครับ ครับหาก พี่ๆนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ 0805122332 นะครับ หรือจะสแกน QR code นะครับนี่นะ สแกนได้เลยนะครับแคปเลยนะครับ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับรองว่าพระถึงมือพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ครับหากพี่ๆนะครับชื่นชอบพระสมเด็จรักพระสมเด็จนะครับกดติดตามกดไลค์ คลิปเราไว้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมใหม่ๆนะครับ เพราะว่าทางเราเนี่ยจะนำสมเด็จสวยๆเก่าๆมาแบ่งปันพวกพี่ๆอีกนะครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ